สวัสดีครับสุรุงคนรักบ้านเกิดนะครับ อ่าคุณพ่อ เปียงนะครับเนาะเพิ่นได้เสียชีวิตไปครับผม ไว้อายุเล่าก็อายุประมาณ อายุ แปดสิบห้าแปดสิบหกปีแล้วครับพี่น้อง ทางกลุ่มชมรมคนรักบ้านเกิดครับผมได้มอบเงิน ช่วยทั้งซอยทั้งครอบครัวนะครับผมพ่อเปียงครับผม อาจารย์พิจิตรห้าร้อยบาทครับผมพี่วันห้าร้อยบาทครับผมพี่น้อยหนึ่งร้อยบาทครับผม แล้วก็พี่ช่างโจหนึ่งร้อยบาทครับผม แล้วก็ประวุฒิหนึ่งร้อยบาทครับผม แล้วก็นายวิมลหนึ่งร้อยบาทครับผม รวมทั้งหมดครับผมรวมทำบุญน้ำครับผมของกลุ่มคนรักบ้านเกิดครับผม หนึ่งพันสี่ร้อยบาทครับผม ชมวิธีการ
เป็นทีมงานแม่ขาววัดป่าใหม่วังไฮ
ปลงศพของคุณพ่อเปียงครับผม
มา ร่วมกัน
รับชมครับ
มื้อนี้ได้สิได้มา สวดอิติปิโสเพื่อส่งดวงวิญญาณของพ่อเปียง เพิ่นเคยมีคุณงามความดีแก่วัดได้สร้างวัดมานำกัน ก็เลยเห็นคุณงามความดีเพิ่นก็ส่ง สวด ส่งดวงวิญญาณ พร้อมๆกันโอ้แต่มันงามหลายเบิ่ง กำลังเริ่มต้น
นะครับท่านใดที่มีซองปัจจัยที่ทางเจ้าภาพ
เออ นำทีมโดยคุณแม่
ได้มอบให้ท่านยังอยู่ในมือมีนะครับเรียนเชิญร่วมทอดซองปัจจัยบังสุกุลใน
ผู้ นี่แม่ผู้เนตรคนสวยบ่สวยบ่ออกจากบ้านเนี่ยเนี่ย <laughs> อะไรธรรมดาว่าต่ออ่า ทีมงานวัดป่าใหม่วังไฮทางนั้นนี่ นี่ก็เป็นเจ้าภาพคณะเจ้าภาพคนนักนี่ รู้สึกว่าสิมีของชำร่วยแจกอย่างดีอ่า นี่ก็เป็นเมรุ ที่จะ ฌาปนกิจศพ คุณพ่อเปียงกินสาร
อนิจจาวาตสังขารา
อ่า จากต่อไปก็คงสิฟังเสียง
อุปา โน อุปาจิตวานิสันติเตสังอุปาสโมสุโข
สวด ร่วมกัน สวดอิติปิโสวันทะ
อนิจจา
อ้าว